นี่ครับ ผมว่าเป็นภาคที่ดีที่สุดแล้วนะฮะนี่มันแบบ โคตรลื่นเลยบอกเลยนี่เห็นไหม โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอาคิมเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้มากับ GTA เอ้ยถุย <laughs> เล่นวันนี้มากับ นารูโตะภาค Kizuna นะครับผมเป็นภาคที่แบบ เป็นเกมของ PPSSPP นะครับนะเป็น แบบดีที่สุดแล้วนะภาคนี้เดี๋ยวผมสอนโหลดท้ายคลิปนะก็โหลดง่ายๆผมสำหรับใครที่โหลดเป็นแล้วก็โหลดไปเลยนะ แค่มีแอป PPSSPP ผมจะให้แอป PPSSPP GOLD ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วก็ ไฟล์เกมนะฮะแตกไฟล์ออกมาก็จะได้ไฟล์ ISO อ่ะแล้วก็กดเข้า PPSSPP แล้วก็เข้าเกม ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวถ้าใครทำไม่เป็นก็เราดูท้ายคลิปผมนี่ new game ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาลองเล่นว่ามันเป็นยังไงครับสำหรับ ไฟล์เกมนี้เนาะ โอเค สตาร์ทไปแล้วกัน <coughs> โอเค นี่ครับ มันมี3โหมดให้เล่นนะครับ เป็นโหมด free mission แล้วก็อะไรอีก โหมดนี่แหละเนาะเราเดี๋ยวผมจะเอา free mission แล้วกันนะครับ แล้วก็ single แล้วก็ single player แล้วก็ multiplayer นะฮะ multiplayer เล่นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูก่อน มันคืออะไร multiplayer เฮ้ย มันเล่นยังไงวะ มันต้องหาเพื่อนมาเล่นเหรอ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอเอาซิงเกิลนะ แล้วก็มีโหวตให้เล่นเยอะมากครับผมบอกเลย battle อะไรสักอย่างนี่แหละนะ rank C อะไรประมาณนี้ มีตัวให้เลือกเยอะแยะครับผมนี่ แล้วก็มันจะมีตัวยังไม่ปลดนะครับเนอะ คือผมไม่มี save นะครับ <laughs> นะไม่มี save มาแจกด้วยแหละนะ ก็ เอาตัวพวกที่มันแจกก่อนแล้วกันนะครับ คือมันเล่นไปเรื่อยๆถึงจะได้ตัวเนาะ โอเค นี่ครับ ผมว่าเป็นภาคที่ดีที่สุดแล้วนะฮะนี่มันแบบ โคตรลื่นเลยบอกเลยนี่ เห็นไหมแล้วก็แบบมุมมองมันแบบได้มากครับผมนี่ เป็นภาคที่ดีที่สุดครับผมนี่ นี่ครับ ใช้คาถาอะไรประมาณนี้ครับผม เฮ้ย ต้องใช้ใส่ศัตรูนะฮะ นี่ไม่ เฮ้ย ยังไงวะ <laughs> นี่ครับผม <laughs> ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับใครที่ FC นารูโตะครับผม หรือแฟนคลับนารูโตะนั่นแหละครับนะ นี่ <laughs> ปุ๊บปุ๊บหลบปุ๊บนี่ถอยถอย เดี๋ยวใช้ไอ้นี่ยังไงวะเนี่ย อันนี้มุมมองครับผม เดี๋ยว ฮึบฮึบนี่ครับผม มันเป็นมุมมองแบบเฟี้ยวมากครับมุมมองนี้นะ นี่ ก็ลองมาเล่นดูครับผมก็ถือว่าเยี่ยมมากครับผม นี่ โอ้ เดี๋ยว พลังยังไม่มาครับผม เขามันใช้สูตรมันต้องกดยังไงวะเนี่ย เฮ้ย <coughs> นี่ครับผมนี่เจอตายไป แล้วมึงอะ ฮ่า <laughs> เจอกระถากู ย่อย่อย่อนี่ครับผม <laughs> เฟี้ยวไหมล่ะนี่ เฮ้ย ลองเล่นโหวตอันแรกดูแล้วกันโหวตอันที่3มันเล่นยังไงไม่รู้ครับผมก็ลองมาดูกัน นะ อันแรกก็จะเป็นให้มันเล่นแบบทำเคสในหวานอันแรก ใช่มันเป็นแบบทำเคสครับสำหรับอันแรกครับผม นะ นี่ โอเคเลือกไป4ตัวครับผม ก่อนมันจะแจกให้เรา4ตัวก่อนเนาะ นะ อันนี้น่าจะทำเคสอะไรไปต่างๆนะ เล่นแบบเนื้อเรื่องนะ นี่ครับผมอ๋อกดสี่เหลี่ยมครับถ้าไม่ตายเมื่อกี้ แต่ว่าพลังเราเฮ้ย มันต้อง เฮ้ยคาถาอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกมนารูโตะครับผมนี่ ใช้ skill อะไรลื่นๆเลยนะดูดิ อย่างลื่นเลย นะ สำหรับใครที่แฟนคลับนารูโตะครับผมก็ไม่พลาดครับสำหรับเกมของ PPSSPP บนมือถือนะครับผม นี่ต่อยอะไรได้หมดนะครับผมแบบลื่นๆเลยนะแต่ว่าผมไม่มี save มาให้นะผมหาไม่เจอ เดี๋ยวไปดูวิธีการลงครับเดี๋ยวบอกก่อนวิธีการ save ก็กดที่ มือถือของเราอ่ะกดที่ปุ่มกลับมือถือของเรานี่เห็นไหม นี่ปุ่มกลับมา แล้วก็นี่ครับ save state เกมนี่แหละนี่ มันก็จะทำการ save โอเคนะครับมาดูวิธีการแบบโหลดเข้าไปในลิงก์โหลดก่อนเลยนะครับก่อนอื่นให้กดเข้ามาใต้ล่างคลิปของผมนะฮะเป็นสีฟ้านั่นแหละครับนะก็ กดเข้ามามันโอเคกดเข้ามาก็จะเด้งเข้าอย่างนี้นั่นเองนะครับนะนี่ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็กดปฏิเสธไปตรงนี้ครับผมนี่ โอเคกดไปปุ๊บ แล้วก็กาออกตรงนี้นะ แล้วก็รอ5วินาทีขวามือเห็นไหมเมื่อกี้ แล้วก็กดข้ามผมนี่มันให้กดข้ามผม นะ แล้วก็รอครับผมนี่มันจะเป็นอย่างนี้อีกครับผมแล้วก็รอ5วินาทีครับ แป๊บเดียวครับผมนะ นี่ก็กดข้ามไปอีกครับ นี่ ซิคูล่าซิคูล่าซิคูน่าซิคูน่านะครับ ก็เลื่อนลงมาครับผมนี่ดาวน์โหลดตรงนี้เห็นไหม กดดาวน์โหลดได้เลย ก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับผมนี่ก็ดาวน์โหลดนะครับ ประมาณ 1,000 MB ก็1กิกนั่นแหละครับนะโอเคไปดูวิธีการลงได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมมาดูวิธีการลงได้เลยนะครับผมนะ ลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์เกมผมจะให้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเป็นลิงก์ไฟล์ zip นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็มีแอป PPSSPP GOLD ด้วยผมจะให้ไว้ด้วยนะครับใต้ล่างคลิปนะ แล้วก็แอป ZARC ดาวน์โหลดได้ใน Play Store นั่นเองนะครับ แล้วก็พอดาวน์โหลดไฟล์เกมประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณ 900 MB นะฮะก็คุ้มค่ากับเกมนะเกมก็ลื่นดีสนุกดีครับผมนะโอเค พอดาวน์โหลดไฟล์เกมมาก็เข้าแอป ZARC มาในแอป ZARC เสร็จก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ เลื่อนลงมาหาแฟ้มที่คุณจัดเก็บไว้นะฮะมันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนั่นแหละครับ นะ เป็นอย่างนี้ครับนี่ไฟล์ซิมก็จะได้มา ตัวนี้เลยนะก็จิ้มไปหนึ่งครั้งแล้วก็กดอันที่สองครับนี่จิ้มไปหนึ่งครั้งแล้วก็กดอันที่สองนะ ก็จะทำการแตกไฟล์นะครับ แล้วก็รอแป๊บนึงครับผม ไม่ถึงครับผมนะ แล้วก็ผมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาแตกไฟล์ ออกมาตรงนี้อย่าดับหน้าจอเด็ดขาดนะครับผมนะถ้ามันจะดับก็จิ้มไปด้านบนอย่างนี้ครับผมนี่จิ้มไปย้ำๆเลยนะครับนี่ จิ้มหน้าจอเลยนะครับเวลามันจะดับนะครับ ก็อย่าดับนะครับเดี๋ยวไฟล์มันเสียนะ โอเค ก็จะได้2ตัวมาอย่างนี้ แล้วก็ลบตัวนี้ได้เลยนะฮะ ไฟล์ซิปตัวเก่านะฮะ ลบไปเลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม แล้วก็เข้า ppsspp ได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่คุณ แตกไฟล์ออกมาครับผม นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลย ก่อนอื่นมันจะเป็นอย่างนี้เลย พอคุณเข้ามาครั้งแรกมันเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม ของผมอยู่ที่ดาวน์โหลดนะฮะ เมื่อกี้ผมแตกไฟล์ออกไว้ที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับนะ ก็อยู่ที่ดาวน์โหลดแน่นอนครับสำหรับตัวเกมนะ นี่ก็จะเป็นรูปอย่างนี้ครับสำหรับเกมนารูโตะก็กดเข้าเล่นได้เลย นะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เล่นให้สนุกนะครับสำหรับเกมนี้ มันจริงครับผม โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ โอเค บายครับผมเจอกัน